ช่วงนี้นะกระแส แม่ผัวลูกสะใภ้อะไรมันครุกรุ่นไปหมดเลย ทั่วโซเชียลก็เลยจะมาขอแนะนำ หนังที่ดูแล้วเป็นตำนานแม่ผัวลูกสะใภ้อันดับหนึ่งจากกงกรรม ไปย่อยกับ คุณพี่เรนูคุณพี่เรนูเป็นสะใภ้ไงสะใภ้นางเรนู เรื่องราวก็คือเป็นความขัดแย้งกันระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้แต่สุดท้ายแล้วคนที่ดูแลก็คือลูกสะใภ้ตัวแสบเนี่ยแหละ กลายเป็นลูกสะใภ้คนที่รักที่สุดอ่ะติดตามได้ผ่านกรงกรรมนะจ๊ะ ดูย้อนหลังได้เบลล่าเล่นดีสุดๆ พี่ใหม่ก็ปะทะบทบาทกันสนุกสนาน เรื่องหนึ่งนี่ชอบมากละครช่อง3พี่หน่อยบุษกรเล่นเป็นแม่ผัว นี่แก๊งลูกสะใภ้ทุ่งเสน่หา สนุกมากสนุกสุดๆเวอร์ชั่นพี่หน่อยเนี่ย โอ้ยลดนะ เต้ยจรินไงเต้ยจรินเล่นมาเป็นแบบว่าขัดขวางความรักต่างๆนะ เอารักกันอยู่กับอีกคู่นึงเอาลูกชาย ขาเป๋ขาพิการไปอีกคนนึงวุ่นรักสลับขั้วแม่ผัวลูกสะใภ้แบบสุดๆนี่สนุกมากอ่ะติด กับอีกเรื่องหนึ่งนี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรยังไง แต่ดีมีใน Netflix นี่ไปดูได้ Friend Zone สิ้นสุดทางเพื่อนนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์